เคยรู้สึกไหมว่าอยากจะกู้เงินแต่ไม่มีหลักประกัน ไม่มีสลิปเงินเดือนหรือไม่มีเครดิตเลย บางคนเนี่ยไปขอกู้ที่ไหนก็โดนปฏิเสธหมดนะ จนต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบ แต่คุณรู้ไหม ตอนนี้ออมสินเนี่ยเขามีโครงการใหม่ที่ตั้งใจจะช่วยคนแบบนี้โดยเฉพาะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า GSB Financial Inclusion ซึ่งให้ทุกขั้นตอนของชีวิตคุณเนี่ยไปได้ต่อ วันนี้เราจะพาไปดูนะ 4 สินเชื่อของออมสินที่เขาอยู่ในแคมเปญนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจ เหมาะกับใครเงื่อนไขยังไง แล้วก็สมัครได้ที่ไหนบ้าง ดูให้จบนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยคนไม่รู้แต่ผ่านง่ายมาก
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าคำว่า financial inclusion ของออมสินเนี่ยแปลว่าอะไร มันก็คือแนวคิดที่ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะก็ควรจะเข้าถึงแหล่งเงินในระบบได้อย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพอิสระนะ รายได้น้อย คนที่ไม่มีหลักทรัพย์ หรือไม่เคยกู้อะไรมาก่อนเลย ออมสินเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องหนีหนี้ไม่ต้องกู้แพง แล้วก็ยังจะได้สร้างเครดิตนะ เอาไว้ใช้ต่อยอดในอนาคตด้วย พูดง่ายๆก็คือจากคนที่กู้ยากก็กลายเป็นคนที่กู้ได้ และก็เดินต่อได้จริง ทีนี้มาดูกันนะว่าในแคมเปญนี้เนี่ยออมสินเขามีสินเชื่ออะไรบ้าง และแต่ละตัวเหมาะกับใคร เริ่มจากสินเชื่อธนาคารประชาชนนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของกลุ่มเลยนะ เพราะว่าเปิดให้กู้เนี่ยตั้งแต่คนอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์หรือแม้แต่ลูกจ้างทั่วไป วงเงินสูงสุด 200,000 บาท ใช้ทำทุนหมุนเวียนนะ ซื้อของขายของหรือว่าใช้จ่ายจำเป็นก็ได้ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ใหญ่ ใช้แค่ผู้ค้ำประกันก็ได้ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็เหมาะสมนะ ผ่อนสบายเป็นรายเดือนเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นสร้างเครดิต หรือมีรายได้แต่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือน เพราะว่าเขาเนี่ยจะดูรายได้จริงนะ อย่างเช่นบัญชีธนาคาร หรือว่าพฤติกรรมทางการเงินของเราแทน ตัวต่อมาสินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ อันนี้ชื่อก็บอกแล้วนะ ว่าแก้หนี้นอกระบบ ฉะนั้นเหมาะกับคนที่เผลอไปกู้เงินนอกระบบดอกโหด แล้วก็อยากจะกลับมาถูกทาง กู้ได้สูงสุดเนี่ยตามภาระหนี้จริง ใช้ปิดหนี้นอกระบบโดยตรง มีให้เลือกนะทั้งแบบค้ำประกันและมีหลักทรัพย์ผ่อนสบายระยะยาวได้ถึง 5 ปี เป็นสินเชื่อที่ช่วยให้คุณเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบได้นะ มีสัญญาถูกต้องแล้วก็สร้างประวัติดีขึ้นในเครดิตบูโรด้วย เหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มชีวิตใหม่ทางการเงินโดยเฉพาะ ต่อมาสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ตัวนี้เราเองก็ชอบมากนะ เพราะว่ามันเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยกู้เลย บางคนเนี่ยไม่มีประวัติในเครดิตบูโร ธนาคารอื่นเขาไม่ให้นะ แต่ว่าออมสินเนี่ยเขาเปิดทางให้เริ่มได้ วงเงินสูงสุดก็ประมาณ 20,000 บาทสำหรับคนที่ไม่มีประวัติกู้หรือว่าไม่เคยได้ใช้สินเชื่อเนี่ยในรอบ 2 ปี เน้นให้เริ่มต้นเล็กๆนะ แต่ว่าสร้างเครดิตในระบบได้ เหมาะกับคนที่เป็นวัยเริ่มทำงาน แม่ค้ารายใหม่หรือแม้แต่อาชีพอิสระนะ ที่อยากจะเริ่มบันทึกประวัติตัวเอง พูดง่ายๆก็คือว่าออมสินเนี่ยให้คุณเนี่ยเริ่มต้นได้ แม้คุณไม่มีอดีตทางเครดิต และสุดท้ายสินเชื่อธุรกิจรายย่อย หรือว่า SME เพื่อทุนหมุนเวียน ส่วนใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยแค่ต้องการเงินทุนหมุนนะ อยากจะขยายร้านหรือว่าเพิ่มสต็อก ตัวนี้ก็คือคำตอบ กู้ได้ทั้งบุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลนะ ดอกเบี้ยก็ต่ำบางโครงการเนี่ยไม่เกิน 3.5% ทีนี้ก็เอาไว้ใช้เพื่อลงทุนนะ ซื้อเครื่องมือหรือว่าเสริมสภาพคล่องก็ได้เหมาะกับร้านค้ารายย่อยนะ บริการขนาดเล็กหรือว่า SME นี่แหละที่อยากจะโตแบบยั่งยืน ทีนี้ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกสินเชื่อตัวไหนนะ หลักคิดเดียวกันก็คือ ต้องมีรายได้จริงตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะมาจากงานประจำขายของหรือว่าอาชีพอิสระ อย่าสมัครหลายอาชีพพร้อมกันนะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะเห็นว่าเสี่ยง อย่าลืมเก็บหลักฐานการเงินไว้เสมอ เช่นสลิปโอนเงินหรือสมุดบัญชีเงินเข้าออก ส่วนใครอยากจะสมัครตอนนี้ ออมสินเปิดให้สมัครนะ ได้ทั้งที่สาขาแล้วก็ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ โดยเลือกหมวดสินเชื่อที่เหมาะกับตัวเองได้เลย สุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนจำไว้นะ ว่าไม่มีใครตัวเล็กเกินไปที่จะมีโอกาสทางการเงิน ออมสินเนี่ยเขามีแนวคิดว่าให้ทุกขั้นของชีวิตไปต่อได้ และคุณเองก็ทำได้ You can do it ลองเช็คดูนะ สินเชื่อไหนมันเหมาะกับคุณที่สุด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ